อืม ไอ้นั้นจอทีวี ไอ้นั้นนาฬิกาหรืออะไรก็ไม่รู้เขา เอออันนี้สติ๊กเกอร์ หลังนี้ไม่รู้อะไรครับ ไอ้ สิบสามจุดเก้าน่าจะเป็นไดชาร์จครับ ไอ้ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดก็บอกความร้อนฝาสูบ เออไม่เชื่อเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไอ้นี่ก็มีอีก เออไอ้นั้นสิบสามจุดหก สิบสามจุดหก สิบสามจุดเก้าน่าจะเป็นแบตเตอรี่ครับน่าจะเป็นแบต ไดชาร์จ ไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสี่สามนั่นเลยอันนั้นไม่รู้จักหรอกดาวเหนือหรือเปล่าไม่รู้ไอ้นั้น นั่นเรียกอะไร
จี พี เอส ครับ
ฮะ
จี พี เอส
จี พี เอส บ่ไอ้รู้ได้ไง จี พี เอส
จี พี เอส
ฮะ จี พี เอส หมายความว่าไง
ความเร็ว
สี่สิบสามเหรอ
นาฬิกา นั่นเวลาที่ใช้ในการขับขี่
โอ้
ไอ้นั้นความเร็วรถกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตรงไหนไอ้ไอ้หนึ่งหนึ่ง
ไอ้นั้นทิศทางที่เราจะเดินทาง
นี่นะ มันมีทิศทางด้วยคนเรา มันรุ่นนี้แล้วมันไม่มีทิศทางแล้วชีวิตอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ฝาสูบ
เห็นไหม ไอ้สิบสามจุดเก้าโวลต์แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ข้างบน
อย่าเถียงอย่าเถียงผมสิเออไอ้ห้าสิบเจ็ดเนี่ยมันมีสัญลักษณ์ความร้อน
อุณหภูมิ ฝาสูบ
ไอ้ thermo อะไรนะ thermo thermistor ไหนอยู่ตรงไหนอุณหภูมิมัน เชี่ยมถึงเนี่ย โอ้มันมีมาแต่เดิมหรือ
ของใหม่ฮะ
ของใหม่บ่
เขาเรียกอุปกรณ์เสริม
เดี๋ยวไปเอาไปฉายก่อนส่องไปก่อน มืออย่าสั่นอย่าตกอะ กล้องนี่มันมีช้าวันนี้ เหมือนปูนไหน ไหนชี้ โอ้ นี่บ่ แล้วฝังไปตรงไหนอ่ะ ฝังไปตรงไหนอย่าบอกวางข้างๆฝาสูบเฉย มันก็เอาขดลวดทองแดงทำแล้วก็ใส่อะไรแค่นั้นเองแค่นั้นนะ เออ อันนี้มันก็บอกอยู่แล้วนี่ไปทำมันทำไมอันนี้มันก็มีอยู่แล้วนี่ มันก็มีทั้งสองตัวแล้ว
หม้อน้ำแห้งมันยังขึ้นเลยหม้อน้ำแห้งมันยังอยู่เฉยๆเลย
เอาน้ำตรงนี้
เชื่อมันไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ย
น้ำตรงนี้มันไม่ขาดมันก็เลยไม่ขึ้น
น้ำแห้งหมดหม้อน้ำอ่ะ
เจาะ
จนเครื่องน็อกยังเหลือเท่าเดิมเลย
เจาะ เจาะไว้ในหม้อน้ำเหมือนฮอนด้าเลยเนี่ยตัวหนึ่ง นี่อะไรเนี่ยโอ้ย ได้ฝังไหมใส่น็อตเฉยนะ
โอ้ยไปวัดความร้อนมันไปแล้ว
โอ้ มันไม่ได้อยู่ตรงฝาสูบมันอยู่ตรงท่อไอดี
อืมนั่นก็ฟ้าจูมันละ
เออฝังท่อเสียเลยแน่จริงอ่ะ ดับเครื่องก่อน เออใส่ท่อน้ำหลุดด้วยวันนั้นอ่ะ ดับไป โอ้ดูน้ำเขา มีน้ำอีก เนี่ยวิธีที่ใส่ท่อน้ำตัวนี้ให้ใส่ตัวนี้ก่อนท่อน้ำแล้วค่อยมารัดนี้ทีหลังใส่นี่ให้มันดีก่อน ใส่ตัวนี้ให้มันแน่นก่อนแล้วไอ้นี่รัดทีหลังครับเออ รัดตัวนอก
มันก็หลุดมาแล้ว
รัดตัวนอกก่อนตัวนอกให้มัน
ผมทำมาหมดแล้ว
ตัวนอกโอเคแล้วก็ค่อยมารัดตัวนี้ครับแค่นั้นแหละ
ผมผมทำมาหมดแล้วไอ้อย่างนั้นไม่ต้องมาบอกหรอก
อ๋อ อันนี้อุณหภูมิทั้งสองตัว อืมแล้วจะฝังทำไมอ่ะฝังเอาถ้วยอะไรใส่น็อตด้วยไหมเนี่ย มันจะร้อนยังไงมันอยู่ในท่อดีมันไม่ได้อยู่ในฝาสูบ
เอ อ มันก็ร้อนแหละ
ไม่ไม่ใส่
ความร้อนนี่มันก็นำมาหมดแหละ
ไม่ใส่ตรงฝาสูบไปเลยนี่ตรงหัวฉีดไปเลย เนี่ยถอดน็อตฝาสูบออกตัวหนึ่งเนี่ยใส่ไปเลย หาเรื่องอีกแล้วโอ้ยเศร้าชีวิต เอ้ยน้ำมันเครื่องซึมนี่ถ่ายมันเครื่องไงให้กรองซึมนี่ เออซึมไม่กรองอ่ะ ไม่ซึมเนาะโอ้ฝีมือว่ะ ไม่ธรรมดา
ไม่รู้อูไหนทำให้จำไม่ได้ลืมไปแล้ว
อืมผมไม่เคยทำเนาะ มีพัดลมมีพัดลมหน้ามนหน้าแผงแอร์อีกโอ้ยของผมไม่ติดให้สักตัวไหม พี่แม็ก โอ้ยแล้วคลัตช์คิดจะซ่อมมั้งไหมเนี่ยรั่วแล้วเนี่ยน้ำมันดำปีเลยเปลี่ยนบ้างนะน้ำมันอ่ะ
มันก็ดำทั้งหมดนั่นแหละ
อืม อ
จำได้ว่าอูเนี่ยเปลี่ยนให้
ี เขาเอาสายรัดมารัดอีกโอ้ยอายเขาเลย
มันอยู่แล้วตอนนี้ไม่ต้องไปห่วงมันหรอก
กลัวหลุดอีกผมกลัว
ไม่มีแล้ว
ต้องใส่นี่แน่นก่อนแล้วค่อยล็อกอันนี้ทีหลังนี่เนี่ย
อืม
เออ
ทุกอย่างอะทำมาหมดแล้ว
เออไอ้สายรัดนี่อย่าไปใส่มันไร้สาระอายเขาเนี่ยสายรัดนี่น่ะไม่มีประโยชน์หรอกอันนี้ก็เหมือนกัน เออ อันนี้ทฤษฎีผมไอ้รัดแบบนี้น่ะ โอ้ยบุคคลนี้ยังอยู่ไหมบุคคลนี้ หนึ่งธันวาหกหกครับน่าจะหมดอายุตอนหนึ่งธันวาหกเจ็ดครับ ใช้ได้ปีเดียวแบต เนี่ยโดนสายไฟผมอีกเห็นไหมท่อน้ำโดนสายไฟเอาไว้ข้างหลังเนี่ยท่อน้ำโดนสายไฟอีกเดี๋ยวช็อตอีก โอ้ย เตรเขาโอ้เตร ไว้ไม่เอาไอ้ลำโพงไอ้ที่ไอ้ที่เขาประกาศตามหมู่บ้านใส่เลย แย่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  ห้าหกสองครับมีตัววินข้างหน้าอีกโอ้ยรถเขา มีทุกรายการครับเดี๋ยวดูข้างบนก่อน มีบันได มีบันไดมีหลังคาครับอืม มีไอ้สามพันห้าอยู่ข้างหลังเนี่ย แตกไปสองครั้งแล้วนะฝาท้ายครับ อ้าวโอ้มีตัวลากอีก โอ้จำกัดความเร็วอีก แต่คนขับแกจำกัดความเร็ว นิสสันนาวาร่าครับ เออจำกัดความเร็ว โอ้ย ผมไม่มีความรู้เรื่องนั้นหรอกโอ้ยดูคือ อันนั้นอะไร จออะไรจอสโคปเหรอ
จอมือถือ
จอมือถือโอ้มีมีอะไร จี พี เอส มีอุณหภูมิ ว่าถอดพวกนี้ทิ้งให้หมดอ่ะเออแล้วก็ซื้ออะไรนะซื้อหม้อน้ำไว้อันหนึ่งจบแค่นั้นเอง ง่ายดีไม่ต้องไปทำอะไรมันยุ่งยาก และกระจกประตูทำไมเอามือหมุนเนี่ยทำไมไม่ใช้ไฟฟ้าล่ะ
นี่แหละดี
และนี่ทำไมไม่เปลี่ยนนี่ขี้เรอยู่เนี่ย
มอเตอร์ไม่เสียด้วย
เนี่ยแผ่นนี้ดำปึ๊บโอ้มียาดมอีกต่างหากโอ้ยเนี่ยคนขับแก่แล้วมียาดมอีก เออ เนี่ยเนี่ยเปลี่ยนทิ้งนั่นแล้วอายเขาเนี่ยตัวนี้เอาทางนู้นมาใส่ไปเนี่ยคีเรนี่คีเรเนี่ย
อะไร
ซื้อใส่ใหม่ตัวแปดสิบบาทเองเนี่ย
อะไร
นี่เนี่ยเออนั่นแหละในมือ
โอ้ช่างมัน
โอ้ยมันคีเร
original
โอ้ยซื้อใส่ใหม่เหอะสวยๆหน่อย ไอ้น็อตนี่ก็ใส่ไม่ครบไอ้น็อตหายไปตัวสองตัวนี่นี่
โอ้ยมันหลุดหายหมดแล้วมันหมดสภาพแล้ว
เดี๋ยว เฮ้ยผมมีอะไรอยู่เอาไหมนี่นี่มีผมมีอยู่
ใช่แล้ว
เฮ้ยผมมีเยอะ
มันอยู่อยู่แล้ว
ไม่ผมมีในกล่องมีสองตัว เอามาใส่ไหมมีอยู่ตัวนี้มีเยอะอยู่ในกล่อง
ใส่ไปแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวบริจาคให้เอาไหม มีอยู่เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไฟก่อน ผมมีผมมี วันนี้วันอะไรวันนี้มันพุธเหรอมันพุธแล้ว อืม เดี๋ยวให้เขาใส่หน่อย มีเยอะครับ เออ เอาใส่
ไหน
นี่มีเยอะ เปิดใส่ไป
เดี๋ยวดูกัน
วางกับพื้นนี่วางบนได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน
เปิดทั้งสองอันเลยก็จบ
ไซส์มัน ดูไซส์มันก่อน ผมรู้ว่ามันเป็นไซส์ไหน
มีมีน็อตด้วย
อันนี้ไม่ใช่
ไอ้นั้นไม่ใช่ไม่มีน็อต
นี่ตัวนี้
เอาไอ้ตัวที่มีเออนั้นใช่อยู่ ไม่ดูรูก่อนรูมันใหญ่เหรอ
นี่แหละไอ้นี่ของติดรถเลย
นี่นี่เลยตัวหนึ่งนี่นี่ทางนี้ นั่นแหละนั่นแหละ
เออเนี่ยใช่
อ๋อลองวางดูก่อน
ใช้ได้เลยแหละเนี่ย
เออ แก ไหนเอามือออกเลย
อืม
เดี๋ยวมือออกเลยโอ้ให้ยูทูบเบอร์เห็นด้วยเลยโอ้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือออกก่อน
อ่ายังไม่ได้กดเลย
เอา ทุบไป
นี่แก๊ก
ทุบ
นี่
แอล ซี เหมือนกันเนี่ยคนละสีนี่
เดี๋ยวช่างหัวมันมันของใหม่ของเก่า
เอ้ยอันนี้ดีกว่าเนี่ย ดีกว่าดีดีกว่ามีตะปูอีกอันนี้ไม่มีตะปูอันนี้ดีกว่าแข็งกว่าผมใส่ฮอนด้ามาเช้าตัวนี้แหละ แกะเอาไอ้เหมือนกันไหม
ของติดน็อตช่างมัน
โอ้ยมันไดสองอันนี้ แจ๋วเลยอันนี้อันนี้น่าทำไม่ทำ ไปทำในตัวไม่น่าทำยางครับเปลี่ยนยางหกเส้นครับคอยเจ้าของรถซื้อยางมาให้ โอ้ยหาเรื่องอีกแล้ว เก็บไว้ก่อนตรงนี้แหละ โอเคครับ เรื่อยๆชีวิตก็อย่างนี้แหละ